สวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ Apple ทำงงๆ กับการปล่อย iOS 15.7 RC ที่เป็นเบต้าสุดท้ายออกมาดื้อๆ โดยไม่มีเวอร์ชันเบต้าก่อนหน้าออกมา ล่าสุดในวันที่ 13 กันยายนในบ้านเรา นอกเหนือจากการปล่อย iOS 16 ตัวเต็ม Apple ก็ปล่อย iOS 15.7 ตัวเต็มตามออกมาให้อัปเดตกันต่อครับสำหรับ iOS 15.7 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับสำหรับ iOS 15.7 ตัวเต็มมีหมายเลขบิวเป็น 19H12 เป็นเวอร์ชันเดียวกับ RC นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งเวอร์ชัน RC เอาไว้ การอัปเดตเป็นตัวเต็มจะไม่แสดงขึ้นมา เพราะเป็นเวอร์ชันเดียวกันนั่นเองครับ ถ้าต้องการติดตั้งตัวเต็มทับเข้าไป เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์จากอินเทอร์เน็ตมา แล้วติดตั้งทับเข้าไปผ่านโปรแกรม iTunes บน Windows หรือ 3uTools บน Windows หรือ Finder บน Mac ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 15.7 ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ เป็นการเน้นการปรับปรุงเพิ่มเติมความปลอดภัยให้มากขึ้นในหลาย ๆ ส่วน แนะนำให้อัปเดตกันด่วนครับ เพื่อการปกป้องและป้องกันข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ของเราในเครื่อง เพื่อนๆที่ติดตั้งและใช้งาน iOS 15.7 แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เจอบั๊กอะไรกันบ้างหรือเปล่า หรือเจอปัญหาอะไรกันไหม คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ